อ่ะสวัสดีครับ ชื่อ
ฮัลโหลครับ
พันโทครับ อ่ะสวัสดีครับ
พันเอกครับ
พันเอกครับ วันนี้เป็นไงผล การชก
ชนะครับ
ฮะ
ชนะครับ
ชนะ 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 ชนะแล้วแล้วแล้วเกมการชกบนเวทีเราเราเป็นไง
หมดแรงครับ
ฮะ
เกือบแย่ครับ
เกือบแย่ อืมแล้วแล้วสี่ยกเนี่ย เราชกไปเรา เรามั่นมั่นใจไหม
ก็มั่นใจครับ
ฮะ
มั่นใจครับ
มั่นใจ
ครับ
มั่นใจช่วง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 ไหน
ช่วงยกสามครับ
ยกสาม
ยกสามยกสามยกห้า
ยกสามมายกห้ามั่นใจละ อืม แล้วคู่ชกเป็นไงคู่ชกแข็งไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยครับ
อืม ไม่นะเขามีลูกไหนที่แบบให้เราหนักใจไหมเกมการชกบนเวที
ไม่ครับ
ไม่มีเนาะ ก็เลี้ยวแต่ว่าเลี้ยวแรง พ่อดูยังไม่ค่อยดีนะ อืม ก็เดี๋ยวไปซ้อมมันใหม่ โอเค ฝาก เอฟ ซี หน่อย
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ผมทำสำเร็จแล้วครับ
อ้าว พันโทนะ เป็นไงวันนี้เจอของแข็งแกเงิน
แพ้ครับ
แพ้ เกมการชกมันเป็นยังไงมันมีลูกไหนที่แบบ ที่แบบเราที่แบบ หนักใจไหมกับชกกับสแกเงิน
วงในครับ
วงในวงในเราเป็นรองนะอืมแล้วแล้วแล้วเราคิดว่าเป็นไงเกมการชกเนี่ยมันสูสีมันเป็นรองอะไรเรื่องอะไร
ลองเรื่อง วงในครับ
เป็นรอง
เราอ่อนไปหน่อยครับ
วงในเรา คู่ปั้มน้อย การฟิตซ้อมเป็นไง ฮะ
ซ้อมดีครับ
การฟิตซ้อมดีแต่แต่แต่ว่า มันเขามันชกเวทใหญ่ไปหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเราอยากจะแก้มือไหม
อยากครับ
ในอนาคต
อยากแก้มือ
อยากแก้มือน้ำหนักไหนน้ำหนักไหนน้ำหนักไหน
สามสามครึ่งเลย
สามสามครึ่งอืมก็สามสามครึ่งนะมีโอกาสก็อยากแก้มือนะพันโทแต่แต่แต่ก็ แต่พ่อก็รู้ว่าชกชกดีแล้ว อืมแต่มันก็เสียเปรียบแรงเรื่องมาละไปหน่อยแต่แต่แพ้เราก็ยอมรับนะอืมแพ้คือแพ้วงในเราก็ต้อง
ไม่ได้
ทำให้มันดีไปแก้ไขใหม่ถูกไหม โอเค สู้ๆ